สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเอา 2 สูตรเทียบชนหลัก 10 ล่างนะครับมาฝากกันนะครับ ก็จะเป็น ชุดสุดท้ายนะครับที่จะลงให้ดูนะครับ ในสูตรหลัก 10 ล่างนะครับที่ลงไว้ก็ 3 ชุดนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่ 4 นะครับ จริงๆก็ยังมีสูตรที่เหลืออีกนะครับ แต่ว่าก็มองว่า พอสมควรนะครับ ที่จะรวบรวมสรุปภาพรวมให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มาดูชุดนี้ก่อนแล้วกันนะครับก่อนเดินก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมได้ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีนะครับ แล้วก็ กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนแล้วกันนะครับ สถิติเทียบชนจากงวดที่ออก 46 งวดแรกชนกันอยู่ 2 ตัว 5 กับ 4 ตัวที่เข้ามาคือเลข 4 นะครับ หลัก 10 ล่าง ชนกันที่เลข 1 กับเลข 2 นะครับ กับผลรางวัลที่ออก 28 เลข 2 เข้ามา ชนกันที่เลข 0 กับเลข 9 นะครับ ออก 94 ชนกันที่เลข 3 กับเลข 4 นะครับ ออก 37 เลข 3 นะครับ เข้ามา ชนกันที่เลข 5 ตัวเดียวนะครับ กับผลรางวัลที่ออก 59 ชนกันที่เลข 0 ตัวเดียวนะครับ กับผลรางวัลที่ออก 00 ชนกันที่เลข 3 กับเลข 4 นะครับ กับผลรางวัลที่ออก 32 นะครับ หลัก 10 ล่างนะครับ เลข 3 เข้ามา อันนี้เป็นสถิติของทั้ง 2 สูตรนะครับ เข้ามาก็ 7 งวดนะครับ เป็นสูตรใหม่ทั้ง 2 สูตรนะครับ งวดนี้งวดแรกนะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ เอามาดูสูตรที่ 1 นะครับ สูตรนี้ เข้ามาก่อน 1 งวดนะครับ สถิติของสูตรนี้เข้ามางวดแรกจากงวดที่ออก 21 นะครับ งวดแรก8บวก7เป็น 15 15บวก7เป็น 22 22บวก4เป็น 26 นะครับได้เลข 6 ตัวแรกลบ3นะครับ6ลบ3เหลือ 3 3บวก6เป็น 9 9บวก3เป็น 12 นะครับ4ตัวนะครับสูตรนี้ 6 3 9 2 กับรางวัลที่ออก 21 นะครับตัวที่เข้ามาเลข 2 บวกกันแล้วนะครับ8 5 1 4 กับรางวัลที่ออก 4 6 เลข 4 เข้ามา 5 2 8 1 กับรางวัลที่ออก 28 3069 กับรางวัลที่ออก 94 เลข 9 เข้ามา 7403 กับรางวัลที่ออก 37 นะครับเลข 3 เข้ามา 2958 กับรางวัลที่ออก 59 หลัก 10 นะครับเลข 5 0736 กับรางวัลที่ออก 00 7403 กับรางวัลที่ออก 32 นะครับ เลข 3 เข้ามานะครับ สูตรนี้สถิติเข้ามา 8 งวดนะครับ ของงวดนี้นะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ1บวก6เป็น 7 7บวก6เป็น 13 13บวก3เป็น 16 นะครับได้เลข 6 ตัวแรกลบ3นะครับ เหลือ 3 3 ตัวนี้บวก 6 นะครับ เลข 9 9บวก3เป็น 12 4 ตัวนะครับสูตรนี้ 16 พย67จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลัก 10 ล่างนะครับท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1นะครับมาบวกด้วยหลัก 10 เลขท้ายครั้งที่ 1 2 ครั้งนะครับแล้วก็ มาบวกด้วยหลัก 10 ของเลขท้ายครั้งที่ 2เรามาดูสูตรที่ 2 นะครับ สูตรนี้เข้ามาทีหลัง 1 งวดนะครับเป็นตัวเลข 3 ตัวนะครับ งวดแรก2บวก2เป็น 4 4บวก1เป็น 5นะครับบวก0ก็ได้เลข 5 สูตรนี้ตัวแรกลบ1นะครับ เหลือ 4 4บวก2นะครับเป็น 6 3 ตัวนะครับออก 4 6นะครับตัวที่เข้ามา เลข 4นะครับหลัก 10 102นะครับกับผลรางวัลที่ออก28หลัก10นะครับเลข2บวกกันแล้วได้10นะครับ091กับผลรางวัลที่ออก94นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข9บวกกันแล้วนะครับ324กับผลรางวัลที่ออก37เลข3เข้ามา บวกกันแล้วได้15นะครับ546กับผลรางวัลที่ออก59เลข5นะครับเข้ามา บวกกันแล้วได้21นะครับ102กับผลรางวัลที่ออก00นะครับ เลข0เข้ามา ของงวดที่ผ่านมาสูตรนี้0บวก0บวก8บวก5เป็น13นะครับได้เลข3ลบ1นะครับเหลือ2 2บวก2เป็น4กับผลรางวัลที่ออก32นะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลข3นะครับ อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตของสูตรนะครับ เข้ามาก็7งวดนะครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับงวดนี้งวดแรกนะครับที่เราจะมาลุ้นกัน จริงๆสูตรนี้3ตัวก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับ ของงวดนี้นะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ3บวก3เป็น6 6บวก4เป็น10 10บวก2เป็น12นะครับได้เลข2ลบ1นะครับตัวแรกเหลือ1 1บวก2ได้เลข3นะครับ2 1 3 16 พย67นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลัก10ล่างนะครับเป็นสูตรหลัก10ล่าง จะมาไม่มานะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลัก10ล่างนะครับบวกกัน2ครั้ง แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1แล้วก็บวกด้วยหลักร้อยของเลขหน้าครั้งที่2นะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ ชนกัน2ตัวนะครับ ชนกันที่เลข2และก็เลข3นะครับ ชนกัน2ตัวนะครับ2กับ3 ชนกันที่ เลข2นะครับ แล้วก็เลข3 16พย67นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับแต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ